ครับ อยู่ทั้งห่านน้ำแซ่บแซ่บ ฟังแต่เสียงดนตรีกระจายขึ้นเราพี่น้องเอ้ยผู้ฟังก็ได้ ขบวนต่อไปนะเป็นขบวนของพี่น้องชาวสิงห์โคกนะครับ สิงห์โคกก็เตรียมความพร้อมขบวนต่อไปเป็นหนองแวงและหลังจากนั้นจะเป็นเหล่างามปิดท้ายนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานเสิร์ฟนะครับน้ำทั้งห่านแซ่บแซ่บ แต่ละขบวนนะครับมีความสามารถในการท่าร่ายรำกี่ท่านะครับ เอ่อเอาออกมาให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่าที่ ประยุกต์ใหม่ๆได้ข่าวว่าทางพนมไพรของเรานะครับ มีท่าร่ายรำที่สะดุดอกสะดุดใจสวยงามประทับใจพี่น้องนะครับก็ เราดูเราชมกันแล้วกันนะครับ
สาธุเด้อ ข้าพนมดอกนิ้วเหนือเกศนอเกษา คุณครูบาอาจารย์ชื่อเสียงให้ดังก้อง ซุ่มผู้เจ้าพี่น้องที่มาเบิงมาแย้ง การแสดงให้อ่อนบานอย่าพี่มานมาตอง ข้าขอย่อมือขึ้น มาถวยแขนพระเจ้าขอ อีกแม่ท่าละนี้กะซอยอยู่สู้เสียงคอยให้โด่งดังแม่หอม พี่น้องเอ๋ย คณะบ้านเรางามพัฒนาหมู่ที่สองมาแล้วเสียงแซวๆเป็นตามวน ขอเชิญชวนพวกพี่น้อง มาฟังร้องบัดโอล่ำในผมสาธุ
เป็นรูปแบบของขวัญใจเจริญศิลป์ที่จะโชว์สู่สายหูสายตาของท่านณบัดนี้
โอ้ พวกบอดเฮาโอ้ นะโม นะไม พระไตรยอดแก้ว งานน้อยแล้วแก้วทั้งาม ฝ่ายงามงามภาษีไก่แก่
ร่ายรำไปด้วยจะแปลขบวนไปด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันสังเกตดีๆนะครับดูดีๆของดีต้องโชว์แบ้บนี้
ไอ้เธอแก วมือไม้วันเพ็ญ
ผู้ขับร้องนั้นอยู่ด้านหลังรถแดงนะครับท่านอยู่ด้านหลัง
ได้ มาเต็งลามาโหมาหอง พวกพี่น้อง
ความสวยงามของนางรำนะครับ
มามวนนำกั น
ไม่ว่าจะเป็นมือเท้า แล้วก็หน้าตาการยิ้มแย้มแจ่มใส
สุขใจ สำรวยสวย
นะครับการโยกย้ายอวัยวะทุกส่วน ทำให้เกิดความพร้อมนะครับในการฝึกที่มีความพร้อมขบวน
เสียงทอง
จำนวนคนมากๆอย่างนี้ไม่ใช่การทำได้ง่ายๆนะครับ
เป็นขับร้องทำนองนักปราชญ์
ต้องใช้เวลา แล้วก็นางรำทุกคนนั้นต้องให้ความ สนใจแล้วก็ใส่ใจนะครับมีความ
ใจ บ้าบาดแบบนาฏ
ขยันอดทน ในการฝึก
ศิลป์ พวกเจ้าได้ยินและกันยังแล้วไป
คงคงมีการเปลี่ยนแปลง ขบวนที่จะเข้าแสดงในลำดับที่สองนะครับ
ไกลอยู่ไกล หลายบ้านหลายเมือง
เนื่องจากว่า มือกีตาร์ของคณะเหล่างามนั้นจะเดินทางไปแสดงกับคณะหมอลำนะครับ
ส่งเสียงบอกไป
มีความจำเป็นอย่างยิ่งจึงจึงขออภัยนะครับเมื่อกี้ประกาศไปแล้วว่าสิงโก้
บอกไปหอ
ขอเป็นบ้านเหล่างามก่อนนะครับ
ดจำเพียงใจ
เนื่องจากมือกีตาร์นั้นจะต้องเดินทางไปแสดงหมอลำนะครับ
มา หารังแสงบังไฟ ไง ส่วนนางไอและที่ทอดตาแดง ทางจึงเป็นเป็นตาไปบ่ ขา แดงออกหำแม่มาหง ได้รับลงคือบังไฟลาทาง ดังยาวๆมาจากขาบง ขาแดงแสงแม่แม่ ใน เอ ละใจ วัดเมืองทอ ฟังเอ้ย ใจเอ้ยกะรักกันบ้านอายทางบ้านเรางามของเฮา ได้จากงานประเพณีทุกทุกปีบ่มีเว้น โอ้น้องบุญบั้งไฟมาฮอดแล้วคนละเจ้าแถวได้มา เป็นขบวนนำฟ้า เป็นขบวนนำเตยขบวนฟ้อนมันมวน ลายไอ
เดิมนั้นเป็นสี่แถวเราปรับขบวนแล้วนะครับตอนนี้ปรับเหลืออยู่สามแถว เริ่มประยุกต์ การร่ายรำเข้ามาแล้วนะครับ
องเอ๋ยองประกาศสว่างฟ้าควายใจพาในรามสี
ต้องขอกราบขอบคุณทางท่าน รัฐมนตรี ช่วยกระทรวงศึกษาธิการท่าน ศักดาคงเพชรนะครับท่าน มังกรเบญจกุลนะครับท่านนอกจากท่านจะให้กำลังใจทางด้านปัจจัยแล้ว ท่านยังให้กำลังใจในการดูชมนะครับเป็นกำลังใจ อันที่ว่ายิ่งใหญ่นะครับ ให้กับนางรำของเรา แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่มา ชมมาให้กำลังใจ อีกในส่วนหนึ่งนะครับ
ต้องขออภัยพี่น้องนะครับขบวนที่จะเข้า โชว์เป็นขบวนเหล่างามนะครับต่อไปเนื่องจากว่ามือกีตาร์นั้นมีความมีภาระจำเป็นนะครับ ที่จะเดินทางไปไกลนะครับ คำฝากจากพระครูสุวรรณปัญญาวัฒน์นะครับขอเป็นเหล่างามก่อนนะครับต้องขออภัยด้วย
เสือที่โม อยากน้อยเสือที่ไล่
เหล่างามเตรียมขบวนเลยนะครับเหล่างามเตรียมขบวนเลยนะครับ เพราะว่าพระครูสุวรรณปัญญาวัฒน์กำชับฝากบอกว่ามือกีตาร์นั้นมีภารกิจที่จะเดินทางไปไกลนะครับ เพราะว่าท่านไปกับวงดนตรีหมอลำนี่
ทดสอบ